วันนี้ก็เอาส่วนลดไป สองหมื่น เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จากผ่อนเดือนละ สี่พัน ก็ลดไป สองหมื่น ก็ลดลงมาเกือบพันนะครับ เหลืออยู่ที่ สามพัน กว่าบาทอ่ะ สามพัน กว่าบาท สามพันเก้าร้อย หรือประมาณนี้นะครับ ต่อเดือนผ่อนได้ยาวสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ เดือน
Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับ เค อาร์ สาขาราชบุรี วันนี้เรามาต่อกันที่รถเก๋ง อันนี้เป็น อี พี เจ็ด แล้วนะครับสำหรับรถเก๋งสาขาราชบุรี เรามาดูรถเก๋งรุ่นยอดนิยม รุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็น อีโคคาร์รถเล็กของมิตซู แล้วก็เป็นเกียร์ manual ราคา soft ๆกันเลย อันนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงเป็นมิตซูบิชิ มิลาด มิลาดนี่เอ่อก็ออกเปิดตัวกันมานานพอสมควรนะครับ ประมาณ สิบ ปี ก็ gen แรกอยู่ที่เราๆปี สองพันสิบสอง อันนี้ของเราเป็น minor change minor change ก็คือโคมไฟตาหน้านี่ก็คือยังเหมือนเดิมนะครับเอ่อหน้ากระจังก็ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้เอ่อกว้างขึ้น แล้วก็ดูสวยงามขึ้น กันชนมีดีไซน์ใหม่ อันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบหก หรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รถเราเราหกปีนะครับ หรือว่าที่เรียกกันว่ารถหนึ่งรอบหนึ่งรอบคืออะไร ก็คือโดยปกตินะครับทำสัญญาไฟแนนซ์รถใหม่ก็จะทำผ่อนกันอยู่ประมาณหกปีนะครับ โดยประมาณ แต่หลังจากนั้นเดี๋ยวนี้จะมีเจ็ดและแปดปีตามมาแล้ว แต่ในยุคนั้นก็คือประมาณหกปี ก็คือผ่อนหมดหลุดออกมาแล้วก็อาจจะเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ไปซื้อรถคันใหม่ก็จะเป็นรถมือสองไป ตัวนี้เป็น จี แอล เอ็ม ที หรือว่าตัวล่างสุดตัวเริ่มต้นตัวถูกสุดของมิลาดหรือว่าซื้อใหม่ตอนนั้นอยู่เราสี่แสนกว่าบาทนะครับ สี่แสนห้าหรือว่าอะไรตรงนี้จำไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรามาดูสภาพกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อขอบ สิบสี่ ซึ่งเป็นกระทะเหล็กนะครับ ปิดฝาครอบด้วยตาโลโก้มิตซูเราเปลี่ยนยางให้ใหม่ เพราะว่ารถออก สองพันสิบหก อันนี้ยาง สองพันยี่สิบ ตัวกุญแจนี่คือ standard นะครับ ก็คือรถทั่วไปเลยไม่มีรีโมทพวงมาลัยก็ไม่มี multifunction ใดๆนะครับ เป็นไวนิลแล้วก็มีสี two-tone คาดให้โลโก้เป็นสามแฉกของมิตซูนะ ลายข้าวหลามตัดโครเมียมมีถุงลมนิรภัย ก็ซ้ายขวาสองลูก ไมล์กิโลใช้ไปน้อยมากเลย หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหก กิโลเมตรท่านเอง เครื่องเล่นเป็นระบบ ซี ดี เอ็ม พี สาม ปกตินะครับ มาตรฐานแอร์ manual เกียร์ manual ห้า speed เบาะผ้า ผ้านะครับ เป็นผ้าเลยนะครับ ไม่ใช่กำมะหยี่นะครับ เป็นผ้าเลยหยาบๆ ผ้าแบบที่ใช้กับปิกอัพรุ่นใหม่ๆนะครับไททันหรือว่ารีโวที่เป็นกระบะแคปตัวล่างๆ ก็นี่นะครับ ผ้าสีดำก็ดูค่อนข้างสะอาด ดูแลง่าย กระจกนะครับเป็นไฟฟ้า ก็คือซ้ายขวา ปรับไฟฟ้าที่ กระจกมองข้างหรือมองหลังนั่นเอง กระจกกดไฟฟ้านี่จะมีให้ เพียง สองตัวอิสระเลยนะครับก็คือคุมด้านผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้โดยสารด้านซ้ายก็กดตัวนี้จะไม่มีแผงคุมด้านผู้ขับขี่ให้กับด้านซ้าย ไม่มีให้ เรามาไล่ดู สีกันนะครับสีก็ค่อนข้างเดิมนะครับจากกาวนะครับที่ผมแนะนำไปก็คือเส้นจะเป็นเส้นสวยไม่มีรอย ละอองสีแล้วก็กดจะเป็นรอยนิ่มๆยืดๆยุ่นๆนะครับก็คือกาวเดิม ส่วนประตูหลังอันนี้จะ เป็นระบบ เอ่อ ธรรมดาเนาะเดี๋ยว อ่า ล็อกครับ ไม่ปลดด้วยนะครับนี่ธรรมดาจริงๆจะเปิดดูกาวประตูนี่ต้องเข้าล้วงเข้าไปเลยนะครับธรรมดาแบบไหน อ่าได้กาวสวยเดิมนะครับแต่ว่าเอ่อ เปิด ไม่ได้นะครับจาก ด้านนอกกระจกนี่เป็นระบบมือควงยังให้เห็นอยู่ที่เป็นคู่ท้ายนะครับหรือว่าคู่หลังแต่ตัวโครงสร้างนี่สีได้เดิมนะครับ ก็ได้รถที่ สีเดิม ตาสัญลักษณ์มิราจเป็นตัวนูนด้วยอ่านี่สิ่งที่หายไปนะครับกับรุ่นที่เป็น จี แอล เอ็กซ์ ก็คือปัดน้ำฝนท้ายไม่มี ตัวฉีดน้ำก็หายไปนะครับแก๊ปหลังหรือว่า ปีกครอบไฟเบรกก็ไม่มีนะครับอันนี้คือตัว standard กันเลยจริงๆนะตัวรองกันชื้นกันกลิ่นก็ไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าสีได้สวยนะน็อตไม่ถอด โครงท้ายอันนี้นะครับอ่าสวยๆเลยนะครับไฟท้ายเป็น minor change นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ประตู ด้านซ้ายกันนะครับอ่าก็สวยนะครับหลังซ้ายหน้าซ้าย นะ กาวสวยนะครับสีแดง เกียร์ manual นะครับย้ำเกียร์ manual ห้า speed ราคานี่ สองพันสิบเก้า ขายกันแบบเตี้ยๆล่างๆเลยนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็ซื้อวันนี้ก็เอาส่วนลดไป สองหมื่น เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจากผ่อนเดือนละ สี่พัน ก็ลดไป สองหมื่น ก็ลดลงมาเกือบพันนะครับเหลืออยู่ที่ สามพัน กว่าบาทอ่า สามพัน กว่าบาท สามพันเก้าร้อย หรือประมาณนี้นะครับต่อเดือนผ่อนได้ยาวสุดเจ็ดปีแปดสิบสี่เดือนแถมประกันภัยสองบวกหรือสองพัดให้หนึ่งปีด้วยก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนขับฟรีเก้าสิบวันเหมือนเดิมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยมีบริการรถยกรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้หนึ่งปีกับ Mitsubishi Mirage สองพันสิบหก นะครับหรือว่าเป็นตัว Minor Change นั่นเอง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลด สองหมื่น นะครับเหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ